หลังจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ได้ร่างประกาศ กสทช.เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการ เงื่อนไข การประมูลคลื่นความถี่เพื่อให้บริการโทรทัศน์ในระบบทีวีดิจิทัล ประเภทบริการทางธุรกิจระดับชาติ หรือการประมูลทีวีดิจิทัลช่องธุรกิจทั้ง ยี่สิบสี่ ช่อง ซึ่งในกลุ่มของช่องเด็กจำนวน สาม ช่องที่จะมีการจัดประมูลในครั้งนี้ เชื่อได้ว่าจะมีการแข่งขันกันสูงขึ้น สถาบันสื่อเด็กและเยาวชน หรือ สสย ร่วมกับเครือข่ายครอบครัวเฝ้าระวังและสร้างสรรค์สื่อ จัดเวทีระดมความคิดเห็นข้อเสนอต่อการประมูลคลื่นความถี่ เพื่อให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล ประเภทช่องเด็กเยาวชนและครอบครัว โดยเชิญนักวิชาการผู้ผลิตรายการเด็กเข้าร่วมระดมความคิดเห็น
การที่กสทช.กำลังจัดสรรคลื่นความถี่แจกช่องทั้งหลายเนี่ยนะคะคงไม่ได้เป็นเรื่องของการมาแบ่งเค้กหรือว่ามาจัดสรรแต่น่าจะมุ่งไปที่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญของกฎหมายว่าเรากำลังจะปฏิรูปการเรียนรู้ของประชาชนซึ่งลงมาถึงกลุ่มเด็กเยาวชนและครอบครัวมันจะไปสะท้อนในวิธีคิดอื่นๆนะคะที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามีจุดยืนที่ชัดเจนเนี่ยก็ต้องช่วยกันมองหาวิธีการว่าการใช้เครื่องมือในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เกิด การเรียนรู้ของเด็กได้ยังไงบ้างนะคะต่อมาก็คือประเด็นเรื่องของการเข้าถึงของเด็กกลุ่มต่างๆนะคะไม่ใช่ จะแค่จัดสรรว่าใครจะมาประมูลหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะคะใครจะได้ไป แต่จะทำอย่างไรที่จะทำให้กลุ่มที่เราต้องการสร้างการเรียนรู้เนี่ยซึ่งมีความหลากหลายเนี่ยเขาได้เข้าถึงแล้วก็มีเกิดประโยชน์ต่อเขาด้วยนะคะเรื่องเนื้อหาแล้วก็สัดส่วน ของรายการที่ตอบสนองต่อเด็กกลุ่มต่างๆนะคะจะเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็เนื้อหาอะไรบ้างที่สังคมไทยยังขาดและเป็นจุดที่เราจะต้องสร้างขึ้นให้เด็กเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานหรืออะไรบางอย่างที่จะ นำไปสู่แนวทางให้ให้เกิดการจัดผังรายการหรือการส่งเสริมให้เกิดรายการที่เป็นจุดขาดที่เราอยากจะสร้างเด็กพันธุ์ใหม่ในสังคมของเรา
อยากให้มองทีวีดิจิตอลในลักษณะของคุณสมบัติของมันให้ชัดเจน คือตอนนี้คนมองแค่ทีวีดิจิตอลมีความคมชัดแล้วก็มีหลายช่อง แต่จริงๆคุณสมบัติของมันเนี่ยคือความเป็น interactive ที่สามารถสื่อสารโต้ตอบกันได้เป็นคุณสมบัติที่พิเศษมาก แล้วก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้มากมาย เพราะฉะนั้นในการประมูลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกสทชเอง หรือว่าคนที่เป็นผู้ประมูลเนี่ยควรจะเอาคุณสมบัติอันนี้มาใช้ประโยชน์ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ผลิตรายการสำหรับเด็กที่สามารถมีการโต้ตอบเอ่อเล่นเกมผ่านกันได้หรือเป็นสื่อในการเรียนรู้ด้วยนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของความหลากหลายของกลุ่มผู้ชมก็คือเด็กเนี่ยเป็นคำที่กว้าง จริงๆแล้วเด็กมันมีความหลากหลายในคำนั้น เช่น เด็กมันมีความแตกต่างกันในเชิงของเพศที่แตกต่าง อายุที่แตกต่าง ช่วงวัยที่แตกต่าง ภูมิลำเนา วัฒนธรรม เชื้อชาติศาสนาที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นการจัดสรรคลื่นความถี่สำหรับเด็กเนี่ยจะต้องดูตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้น สาม ช่องสำหรับเด็กเยาวชนและครอบครัวพอหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะว่าเด็กก่อนวัยเรียนแล้วก็เด็กวัยเรียน หรือแม้แต่ว่าเยาวชนที่เป็นเด็กวัยรุ่น ก็มีความต้องการรายการโทรทัศน์ที่แตกต่างกัน
เรามีการเปิดให้ประมูลทีวีเนี่ยถึงสามช่องด้วยกันนะคะสามช่องรายการเนี่ยฉะนั้นสามช่องรายการเนี่ยมันควรจะแบ่งออกเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เฉพาะอย่างเช่นช่องหนึ่งเนี่ยควรจะเป็นช่องสำหรับรายการเด็กเล็กนะคะอีกช่องหนึ่งก็คือเป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็คือหรือถึงวัยรุ่นนะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยมันก็ควรจะเป็นรายการเฉพาะสำหรับครอบครัวไปเลยนะคะซึ่งในการที่เราแบ่งเป็นสามประเภทเนี่ยมันจะทำให้ทั้งผู้ผลิตรายการเองเนี่ยก็มีความง่ายในการผลิตนะคะเพราะว่าจะมีกลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นผู้รับสารเนี่ยชัดเจนใช่ไหมคะเพราะว่าการผลิตรายการทุกประเภทเนี่ยจะคำนึงถึงอายุของผู้ชมเป็นหลักแล้วเราก็จะผลิตเนื้อหาให้เหมาะสมกับการที่ คนแต่ละช่วงอายุเนี่ยสามารถที่จะเปิดรับแล้วก็เข้าใจในเนื้อหาได้นะ
ผู้ผลิตกับผู้ที่จะประมูลเนี่ย สำคัญเลยนะคะ ว่า มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเยาวชนแค่ไหนอะไรเงี้ยคือถ้าไปมองที่ตัว ผลประโยชน์อย่างเดียวหรือตัวทุนอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์เลยว่ามันจะมีช่องเด็กไปเพื่อที่จะ ขายสินค้าหรือมีไปเพื่อเอ่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กหรือว่า สร้างเด็กแห่งอนาคตเพื่อจะไปเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
ลงมาแล้วเหลือแค่สามช่องเนี่ยมันมันมาจากการโหวตหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะเพราะพี่ไม่ได้ไปนั่งประชุมด้วยแต่ถ้ามันมาจากการโหวตพี่อยากตั้งคำถามมานิดนึงว่าจริงๆการโหวตไม่ใช่ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดของประชาธิปไตยนะ และประชาธิปไตยก็ไม่ใช่แค่การโหวตด้วยแต่มันมันควรจะมีการที่จะ เอ่อมองให้เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับสังคมก่อน อนาคตของชาติก็อยู่ที่เด็กและเยาวชนนี่แหละ และครอบครัวก็เป็นส่วนสำคัญที่จะหล่อหลอมแต่ปรากฏว่า ไอ้ฐานที่เล็กที่สุดในสังคมมันกลายเป็นถูกมองข้ามอ่ะแล้วให้ให้เปอร์เซ็นต์ในเชิงอื่นๆมากกว่ามันก็เราก็รู้สึกมันก็แปลกๆแล้วอ่ะ นะคะแต่บังเอิญอาจจะเป็นเพราะว่าเราถูก ระบบทุนพาไปเยอะมากในบ้านเรา
จุดเริ่มต้นพอบอกว่าประมูลเนี่ยนั่นหมายความว่าเรากำลังมองว่าเรากำลังจะประมูลเพื่อให้เกิดผลทางธุรกิจกับกลุ่มเป้าหมายไหนพอบอกว่านี่เป็นช่องสำหรับเด็กปั๊บเนี่ยเราก็เลยจะเข้าใจว่านี่คือกลุ่มเป้าหมายทางธุรกิจธุรกิจคือเด็กเพราะแน่นอนว่าการประมูลนั้นมีการจ่ายเงินออกไปมากเราก็ย่อมคาดหวังที่จะได้ผลตอบแทนมากแต่ว่าคนที่จะผลิตสื่อให้กับเด็กต้องเข้าใจว่า เด็กไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายทางการตลาดหรือลูกค้าแต่เด็กคือกลุ่มผู้ชมที่เราต้องพัฒนา เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคนที่จะมาผลิตช่องนี้ต้องเข้าใจว่าเขากำลังพัฒนาการเติบโตของเด็ก ไม่ใช่พัฒนาการเติบโตของธุรกิจ ที่ทำกับเด็ก ถ้าเขาเข้าใจตรงนี้เนี่ยเขาจะรู้ว่าการสร้างเนื้อหาต่างๆเนี่ยมันควรจะประกอบด้วยเนื้อหากลุ่มไหนอย่างไรเพื่อให้เกิดความหลากหลายเพราะไม่งั้นมันจะกลับไปสู่กรอบเดิมคือกลุ่มเด็กที่มีความพร้อมที่จะตอบสนองต่อผลประโยชน์ทางธุรกิจเช่นโฆษณาเขาก็จะทำเฉพาะกลุ่มนั้นในขณะที่กลุ่มเด็กที่ไม่มีผลตอบแทนเช่นกลุ่มเด็กที่ออกไป ต่างจังหวัดหน่อยไกลๆหน่อยหรือเด็กชายขอบเด็กชาติพันธุ์ซึ่งไม่มีผลต่อโฆษณาเลยคุณก็จะไม่ดูแลเขาเพราะว่าคุณกำลังดูแลช่องเด็กทั้งหมด
คือจริงๆรายการที่จะมาใหม่โดยเฉพาะทีวีดิจิตอลเนี่ยเนาะข้อสำคัญก็คือคือว่ามันสามารถที่จะเป็นรายการที่ interactive ได้กับคนดูได้ คืออยู่ที่บ้านก็สามารถโต้ตอบกับสถานีได้เลย เพราะฉะนั้นข้อสำคัญที่สุดก็คือ สถานีเนี่ยน่าจะเปิดโอกาสในเรื่องของการรับฟังความเห็นของทางบ้านให้มากขึ้นแทนที่จะเป็นผู้ผลิตที่เป็นผู้ส่งสารไปทางอย่างเดียว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโดยเฉพาะรายการเด็กเนี่ยมันมันน่าสนใจก็ตรงที่ว่าถ้าเผื่อเด็กเข้ามามีส่วนร่วมในรายการได้ ไม่ว่าจะเป็นเชิง วิธีคิดมุมมองความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่ามันจะทำให้ ผู้รับชมเนี่ยก็จะได้ปัญญาไปด้วยแทนที่จะแค่รับฟังแล้วจับออกไปแต่นี้กระบวนการการมีส่วนร่วมเนี่ยมันสามารถใช้ได้ตั้งแต่เทคโนโลยีเลยเนาะ เทคโนโลยีในการที่จะโต้ตอบกันผมคิดว่าอันนี้สถานีคิดได้อยู่แล้วส่วนที่สองคือว่าเนื้อหารายการอันนี้คงต้องปรับแล้วมันไม่ใช่แค่ตอบคำถามหรือเล่นเกมอย่างเดียวแต่มันสามารถที่จะเข้ามาร่วมในการเสนอแนะด้วยเช่นทดลองวิทยาศาสตร์แบบนี้ถ้าเป็นอย่างอื่นแล้วมีใครเสนอแนะเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันทำทำให้ผู้ ผู้ดูผู้ชมหรือเด็กและเยาวชนเนี่ยสามารถที่จะโต้ตอบได้คิดได้ร่วมได้แสดงความเห็นได้ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในเรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ยผมอยากให้ ผู้ผลิตเนี่ยคำนึงถึงบันไดแปดขั้นของการมีส่วนร่วมด้วยคือมันไม่ใช่เพียงแค่คิดแล้วก็เพียงแค่โต้ตอบตอบคำถามแต่บันไดแปดขั้นนะตั้งแต่เด็กเป็นผู้คิดได้ซ้ำไปเพราะฉะนั้นรายการที่เราอยากได้เนี่ยก็คือว่าเด็กเป็นผู้คิดรายการอยากได้รูปแบบนี้ส่วนผู้ผลิตก็มีหน้าที่ก็คือรวบรวมสิ่งที่เด็กคิดเนี่ยผลิตออกมามันก็จะทำให้เนื้อหารู้ด้วยหรือวิธีการที่ออกมาเนี่ยมันเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับผมว่ารายการอย่างนี้มันจะทำให้เกิดปัญญาทั้งทั้งผู้ชมทั้งตัวเด็กแล้วก็รายการด้วยอันนี้นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวัง
คือข้อระวังที่ต้องมองก็คือว่าเรื่องสิทธิของเด็กเราเคยได้ยินคำนี้แต่เราอยากจะไม่คุ้นคำว่าสิทธิของเด็กด้านสื่อ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เด็กมาออกอากาศเนี่ยเขาก็มีสิทธิที่ควรจะได้รับการปกป้องเหมือนกันเพราะเนื่องจากว่าผลของการออกอากาศนั้นเนี่ยจะติดตัวเด็กไปเมื่อเขาไปอยู่ในโลกของความเป็นจริง มีเด็กเป็นจำนวนมากที่มากับพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็รู้สึกว่าอยากให้ลูกได้มีโอกาสออกแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อตัวเด็กเนี่ยเมื่อเขาออกไปเนี่ยมันส่งผลกระทบเยอะแยะมากมายซึ่งตรงจุดนี้มันเป็นจุดที่เปราะบางมากแล้วก็เป็นจุดที่ต้องมีการกำหนดเป็นตัวบทกฎหมายหรือกรอบกฎเกณฑ์ชัดเจนว่าผู้ที่จะผลิตต่อไปนี้ต้องรับผิดชอบต่อการผลิตทั้งก่อนและหลัง หมายความว่าถ้าเกิดผลต่อเด็กนั้นหลังจากการออกอากาศไปแล้วผู้ผลิตต้องรับผิดชอบด้วย
คนที่จะเข้ามาประมูลช่องเนี่ยไม่ สำคัญเลยไม่ใช่ให้มีตังค์อย่างเดียวแล้วประมูลได้เนาะคุณคิดว่าคงต้องมีความรู้แล้วก็มีทีมมีทีมที่ปรึกษาพอสมควรสำหรับการที่จะมองภาพของการบริหารจัดการคลื่นนี้นะคะแบบกว้างเช่นจะบอกว่ามีเงินประมูลได้แล้วเนี่ยคุณจะต้องวางแผนว่าคุณจะบริหารสถานีนี้ได้ยังไงให้ตรงกับวัตถุประสงค์หรือกลุ่มเป้าหมายแล้วก็มีทีมที่ปรึกษาซึ่งเข้าใจสภาพว่าเด็กณขณะนี้เนี่ย เขาสนใจเรียนรู้อะไรนะคะสถานการณ์เราเด็กจะก้าวไปสู่เช่นเราพูดกันมากเลยการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของเราทำยังไงตอนนี้ผู้บริหารสถานีจะต้องรู้ว่าเด็กต้องเรียนรู้อะไรเพื่อให้อยู่กับสังคมข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็กด้านพัฒนาการเด็กเพราะนี้ต้องเป็นทีมที่ปรึกษากับ ทำยังไงที่จะให้ คนที่ประมูลขึ้นได้เนี่ย มีนโยบายที่จะดูแลสังคม หลังจากที่คุณประมูลขึ้นไปได้แล้วหรือมีกิจกรรมอะไรที่ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายหรือมีนโยบายอะไรที่จะพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตรายการเด็ก แบบเนี้ยคือต้องมีคือเขาอาจจะทำมาเป็นข้อเสนอก่อนเลยหรือทำให้เห็นก่อนเลยว่าเขาเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะเข้ามาเป็นผู้บริหารสถานียังไง ไม่ใช่แค่บอกว่ามีเริ่มต้นหนึ่งร้อยสี่สิบล้านแล้วเข้ามาเสนอค่ะมันต้องมีมากกว่านั้น
ไม่ว่าผู้ประมูลรายใดจะได้เป็นเจ้าของช่อง แต่ที่สุดแล้วการบริหารงานก็ควรที่จะผลิตรายการให้เกิดการปฏิรูปการเรียนรู้ของเด็ก เยาวชน และครอบครัวให้ได้มากที่สุด